皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นฤดูในการเก็บเกี่ยวบ๊วยค่ะทุกคน และต้นไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นต้นบ๊วยค่ะ ในวันนี้แคทนำวิธีการดองเหล้าบ๊วยมาฝากค่ะ งั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ step แรกนะคะ หลังจากเราเก็บบ๊วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้1คืนค่ะ step ต่อมานะคะ เมื่อบ๊วยถูกแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำความสะอาดตรงขั้วนะคะ
まだ店やってないの。
ไม่ให้มันมีเศษ
9 時、
ของขั้วติดอยู่นะคะ
9 時半から。これ、梅酒。お酒。
ที่ทำความสะอาดขั้วของบ๊วยนะคะ ก็คือใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ค่อยๆแคะ
うん、輸入。
ตรงขั้วของเขาที่เป็นสีดำๆออกนะคะ
こういうのと、
และเราจะทำการคัดแยกขนาดของบ๊วยด้วยนะคะ
こういうの。うん。これは、
โดยเราจะเอามาดองเหล้าส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็มีการดองแบบญี่ปุ่นอีกส่วนหนึ่งสำหรับเอาไว้ทำอาหารหรือทานกับข้าวสวยนะคะ หากบ๊วยลูกไหนนะคะ
ちょうど1キロくらい。うん。
มีขั้วที่ยาวเราสามารถใช้นิ้วมือนะคะ ในการจิกขั้วให้หลุดออกมาค่ะ เมื่อเราคัดเลือกบ๊วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้บ๊วยสำหรับดองเหล้า1กิโลค่ะ และบ๊วยสำหรับดองเพื่อเอาไปทำอาหารหรือทานกับข้าวสวยประมาณ 9 กิโลค่ะ
อืม โม
ต่อมาเมื่อเราคัดเลือกบ๊วยเรียบร้อยแล้วเราจะมาดำเนินการดองกับสาเกค่ะ
あ、もうちょっと入れて。
วัตถุดิบในการทำเหล้าบ๊วยนะคะ หรือสาเกบ๊วยนะคะ ก็จะมีสาเกขนาด 1.8 ลิตรนะคะ บ๊วยหรืออุเมบุชิ 1 กิโลนะคะ
ยัง
น้ำตาลกรวด 1 กิโลค่ะ
4.5、
ทำให้เสร็จก่อน
โดยสาเกที่ใช้นะคะ
14.5の20%。
จะมีความเข้มของแอลกอฮอล์ 30% ค่ะ ซึ่งในที่ญี่ปุ่นก็จะมีสาเกสำหรับดองผลไม้ค่ะ
いい音ですね。カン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 。
อยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ เอามาเริ่มดองกันเลยค่ะ ก็คือนำขวดโหลนะคะ นำมาฆ่าเชื้อทำความสะอาด แล้วก็นำบ๊วยที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในโหลนะคะ โดยบางคนนะคะ เขาจะใส่บ๊วยเป็นชั้นๆสลับกับน้ำตาลกรวดนะคะ แต่ในคลิปนี้โอโต้ซังเขาจะใส่น้ำตาลกรวดทีหลังนะคะ โดยใส่บ๊วยให้เสร็จก่อนแล้วตามด้วยน้ำตาลกรวดค่ะ
10杯入る。本当はこれの代わりに、
เมื่อใส่น้ำตาลกรวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เทสาเกตามได้เลยค่ะ
1キロ。
1.8。
อืม
一升か。
ไม่สูง
どんな強さなの？
หลังจากนั้นให้ทำการปิดฝานะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่
ต้องห่อผ้าไหม
แห้งนะคะ
ต้องห่อผ้าไหม
เป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ
ไว้แบบนี้เลยเหรอ
ここ、
เมื่อครบ 1 ปีแล้วเราจะมาดูกันค่ะว่า
あんま歩きないけどね、安心しました。
เหล้าบ๊วยจะเป็นยังไงนะคะ
うん、ここちょ
วันนี้บ๊ายบายค่ะ